เมื่อวานนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษโดยเน้นเร่งแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า4ด้านพร้อมกำหนดแถลงนโยบายต่อรัฐบาลต่อรัฐสภาในสัปดาห์หน้าค่ะ หลังจากที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะนำคณะรัฐมนตรีที่ได้รับพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษในทันทีซึ่งที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบร่างนโยบายรัฐบาลที่จะนำไปแถลงต่อรัฐสภาเพื่อกำหนดทิศทางการบริหารประเทศในระยะเร่งด่วน4ด้านคือ 1. ปัญหาเศรษฐกิจโดยจะลดรายจ่ายค่าครองชีพให้กับประชาชนด้วยโครงการคนละครึ่งลดค่าเดินทางค่าขนส่งและค่าพลังงาน 2. ปัญหาความมั่นคงกรณีพิพาทไทยกัมพูชาก็จะเดินหน้ามาตรการทางการทูตควบคู่กับมาตรการทางทหาร 3. ปัญหาภัยพิบัติภัยธรรมชาติต้องปรับปรุงระบบมาตรการการดูแลช่วยเหลือประชาชนอย่างรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ 4. ปัญหาภัยสังคมดำเนินการปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติดการพนันและการพนันออนไลน์สแกมเมอร์และดำเนินการทางวินัยและกฎหมายกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อย่างเด็ดขาด ทั้งนี้ยืนยันนะคะว่าจะยุบสภาภายใน 4 เดือนนับตั้งแต่วันแถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งคาดว่าจะยุบสภาภายในเดือนมกราคม 2569 เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งภายในเดือนมีนาคม 2569 หรืออย่างช้าต้นเดือนเมษายน 2569 ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะได้กำหนดต่อไปส่วนการแถลงนโยบายก็คาดว่าจะเป็นสัปดาห์หน้านอกจากนี้ที่ประชุมยังได้มีมติมอบหมายให้นายบวรศักดิ์ อุวันโนรองนายกรัฐมนตรีให้เป็นผู้ตรวจพิจารณาร่างมติคณะรัฐมนตรีและพิจารณากลั่นกรองเรื่องคดีและเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายก่อนเสนอนายกรัฐมนตรีรวมทั้งแต่งตั้งนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรี